สวัสดีครับ ผมแอดมิน VIP Crypto Trade นะครับ คลิปนี้อาจจะพูดถึงบอท Future Grid นะครับ ซึ่งตัว Future Grid เนี่ยก็จะเหมือนตัว Spot Grid เลยนะครับ แต่เราสามารถเปิดบอทแบบ Long และ Short ได้นะครับ คือทำกำไรขาขึ้นนะครับ Run Trend นะฮะ แล้วก็ Short ทำกำไรขาลงนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะครับ ในส่วนบอทเนี่ยก็จะมี ranking เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมฮะ เราจะเห็นคนที่ long ห้า เอ็กซ์ short ห้า เอ็กซ์ อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดู how to run Future Grid กันก่อนนะครับ
Futures Grid is a trading strategy that seeks profits from market fluctuations by positioning buy orders and sell orders. It's also a combination of grid trading and futures trading, which can leverage your grid profits. Let's see how to start it. First, click Create button. By default, it's under the A I parameter page. You only need to select the trading pair and decide either doing long or short. Then enter the investment amount. There is an optional advanced setting to set up your stop price. Your bot will close the orders automatically if the stop price has been triggered. Click here to customize your trading bot settings. Or you can click View A I parameters to change the references as you need respectively. You can also set up your stop price here. Click Tutorial to see more details about all the settings. Once completed, click Run and start making money.
เป็นไงฮะ คลิปก็สอนง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวมาฟังแอดสอนยากๆต่อนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาเริ่ม create สร้างบอทกันเลยนะครับ กดข้างล่างเหมือนเดิมนะฮะ จะเหมือนกันเลยนะฮะ ตำแหน่งอะไรคล้ายกันเลย ข้างบนก็นะฮะ หัวข้อ parameter นะฮะ แล้วก็ custom นะฮะ มีทั้ง เอ ไอ แล้วก็ custom เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เลือกเหรียญก่อนนะครับ กดเข้ามา ในส่วนของ Future Grid เนี่ย จะเหมือน Spot Grid เลย มีวัดจาก volatility ค่าความผันผวนนะครับ แต่ใน Future Grid เนี่ยคู่เทรดจะน้อยอยู่นะครับนี่ฮะหมดแล้วฮะก็จะเป็นคู่หลักๆที่เขาพยายามทยอยเพิ่มมาตาม volume และกระแสที่คน request ไปนะครับ เช่น ADA Perpetual นะฮะเนี่ยในส่วน เอ ไอ parameter เนี่ยเขาจะตั้งค่าเซตให้เราเลยนะฮะ แต่จะใช้ leverage แค่ สอง เอ็กซ์ คือเสี่ยงต่ำที่สุดนะฮะ เราแค่เลือกว่าจะ long หรือ short นะฮะ ซึ่งเขาจะกำหนดระยะโซนบนโซนล่างให้เรียบร้อยนะฮะจำนวนไม้ เจ็ดสิบห้า แล้วก็ profit per grid นะฮะ ศูนย์จุดห้าหก ถึง ศูนย์จุดเก้า สำหรับ เอ ดี เอ นะครับ แล้วก็ทุนขั้นต่ำเห็นไหมฮะ พอกด long เนี่ย สามร้อยเจ็ดสิบสอง ดอลลาร์นะฮะ short สามร้อยเก้าสิบหก ใช้ทุนน้อยกว่านี้ได้ครับ แต่เราต้องเพิ่ม leverage นะฮะ เช่น กดไปในส่วนของ custom นะฮะ ตรงนี้นะฮะ เช่นเราเลือก long นะฮะ แล้วก็กด copy การตั้งค่าก่อนหน้ามาได้นะครับ แล้วก็เล็กๆตรงนี้ฮะ เป็นส่วนที่ใช้ปรับ leverage ฮะ ตรงนี้ฮะ กดเข้ามาปุ๊บเนี่ยฮะ เราจะรูดตรงนี้ได้นะครับ จริงๆตัว Future Grid เนี่ย มันเลเวลเลทได้แค่ถึง ห้าเอ็กซ์ นะครับ แต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยเขาเพิ่งอัปเดตมานะฮะ ไม่รู้ใครไป request เรียกร้องนะครับ ก็อัดได้ยัน สิบเอ็กซ์ เลยนะครับ เป็นเนี่ยเตือน high ความเสี่ยงสูงสุดนะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะฮะ ว่า รันบอท grid เนี่ยมีความเสี่ยงที่จะล้างพอร์ตได้ ถ้าราคาผิดทางแล้วเราอมดิวดอมากนะฮะ แล้วไม่ได้อัดทุนเพิ่มเข้าไปเพื่อลด liquidate นะฮะ เราก็อาจจะโดนล้างพอร์ตได้เหมือนเราเทรดฟิวเจอร์ปกติเลยนะครับ ถ้ามาดูเมื่อเช้าเนี่ยตรงกระดิ่งแจ้งเตือนขวาบนนะฮะ ในส่วนของการแจ้งแจ้งเตือนอันแรกนะครับ เราจะเห็นว่าเนี่ยฮะเขาเพิ่งแจ้งมาอัปเดตเมื่อเช้าเองวันนี้นะฮะ ก็คือ Future Grid นะฮะ อัปเดต ห้าเอ็กซ์ to สิบ เอ็กซ์ นะฮะ ก็คือ ก็คือเหมือนกับไปให้สุดนะฮะ ไม่รู้ใคร request ก็อยากจะได้แบบเร็วแรงนะฮะ เขาก็เพิ่มให้นะฮะ เป็น สิบ เอ็กซ์ นะโอเค เดี๋ยวกลับมาที่หน้าบอทนะครับ นะฮะ ก็ในส่วนของข้างล่างครับ ก็จะมี Advanced นะฮะ กดเข้ามาเป็นอะไร เป็นเหมือนเดิมฮะ Stop Price Take Profit นะฮะ แล้วก็ Entry ตั้งให้บอททำงานเมื่อถึงราคาที่เราต้องการนะครับ ก็จะไม่มีอะไรฮะ ส่วนใหญ่จะอยู่ในส่วนของ Custom นะฮะ Advanced เหมือนกันนะฮะ ตรงนี้เนี่ย แอดเคยลองเปิดพร้อมกันนะฮะ คือเช่นแอดเลือกเหรียญ เอ ดี เอ นะฮะ แอดก็ลองตั้งค่าก็ใช้การ Copy มานะฮะ นี่ยกตัวอย่างนะครับ แอดก็จะใช้เช่น ห้าเอ็กซ์ จะใช้ทุนน้อยลงเห็นไหมฮะ จากทุนตอนแรก สามร้อย นะฮะ ตอนนี้เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า แต่ว่าที่นี่เนี่ยเขามีข้อจำกัดอยู่ เช่นเราเลือกเป็น leverage ห้าเอ็กซ์ เห็นไหมฮะ เขาก็จะเตือนเลยว่าโซนล่างสำหรับการลองนะ จะตั้งต่ำได้แค่ ศูนย์จุดแปดหนึ่งสามเก้าห้า แต่ปัจจุบันที่ตั้งอยู่คือ ศูนย์จุดเจ็ดหกแปดสามเก้า ตรงนี้เนี่ยแอดมองว่าดี แต่บางคนก็มองเป็นข้อจำกัด ดีนี่คือดียังไง เช่น ถ้าแอดอยากจะตั้งใช้ ห้าเอ็กซ์ แต่ตั้ง ศูนย์จุดห้า เนี่ยต่ำลงกว่านี้อีกเนี่ย แล้วมาดันตั้งได้ สำหรับคนที่คำนวณ leverage นะฮะ ไม่เป็นเนี่ย ไม่รู้เนี่ย เขาจะไม่รู้ว่าจุดล้างพอร์ตอยู่ตรงไหนนะฮะ เช่นแบบตั้งต่ำมาก ปรากฏราคาผิดทางลงมาเก็บเรื่อยๆ ขาดทุนเรื่อยๆ แล้วลงมายังไม่ทันถึงโซนล่างหลุดโซนล่างเลย ก็โดนล้างพอร์ตไปแล้ว เขาก็อาจจะงงว่า เอ้า ทำไมโดนล้างอะอะไรอย่างนี้ แต่พอเราเป็น grid trade นะฮะ มันก็จะมีการแบบวางไม้ไล่ลงมา ทยอยขาดทุนเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบของเขาคือดีนะครับ คือเช่นเราเลือก ห้าเอ็กซ์ เขาจะกำหนดให้เลยว่าคุณไม่ควรต่ำกว่านี่นะฮะ ศูนย์จุดแปดหนึ่งสามเก้าห้า คือเป็นจุดที่ถ้าลงไปอีกนิดนึงก็อาจจะล้างพอร์ตนะฮะ เดี๋ยวตอนเปิดถ้าใครเปิดใช้งานเนี่ย ระบบจะบอกด้วยว่า liquidate จุดล้างพอร์ตขาดทุนของคุณเนี่ย จะอยู่ตรงไหนเขาจะโชว์ตลอดนะฮะ เพราะงั้นเนี่ย อันนี้แอดมองว่าดี ถ้าทำให้เพื่อนๆ ถ้าจะตั้งก็ต้องปรับตามเพื่อเข้าเงื่อนไขนะฮะ ก็เป็น ศูนย์จุดแปดหนึ่งสองเก้าเจ็ด ทำให้ดูนะฮะ ศูนย์จุดแปดหนึ่งสองเก้าเจ็ด เนี่ยฮะ แบบนี้ก็ได้ เนี่ยฮะ พอราคาแกว่งก็ต้องปรับตามต่ออีกนิดนึงฮะ ศูนย์จุดแปดหนึ่งสามสอง เนี่ยฮะ นี่ก็คือได้ สังเกตว่าลองเนี่ย ข้างล่างจะมีข้อกำหนดแต่ข้างบนเนี่ยไม่มีนะฮะ เช่น เวอร์เวอร์เลยไปที่ห้านี้ได้ไหม ได้นะฮะ ส่วนไม้เนี่ย เขาให้ที่ เท่าไหร่ ถ้าติดแดงก็คือเปิดไม่ได้ฮะ ถ้าถ้าอันนี้ก็คือเปิดได้ ก็สูงสุดที่ร้อย เห็นไหมถ้าแอดตั้งต่ำที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง แต่ว่าโซนบนเนี่ยไปซะห้าแบบเว่อร์ๆเลยมองว่าเดี๋ยวมันจะ bull run มาแน่ๆอะไรฮะ ระยะห่างก็ถ่างออกไปเว่อร์ๆเลยนะฮะ สามจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะงั้นแนะนำว่าเพื่อความถี่ในการทำกำไรระยะสั้นเนี่ย ซื้อถูกขายแพง ซื้อถูกขายแพงซ้ำๆเนี่ย ก็คือไม่ควรห่างเกินไปนะฮะ เช่นถ้าเอาหนึ่งนี่ฮะ ราคาล่างแกว่งอีกนะฮะ ตั้งๆไปก่อนดีกว่าจะได้ไม่ต้องโดนเตือนบ่อยๆ อ่า เอาเป็นหนึ่ง ระยะก็เห็นไหมสมเหตุสมผลหน่อยนะครับ ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ถึง ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะโดนซื้อขายบ่อยขึ้น เพื่อเก็บกำไรนะฮะ ก็ทุนก็ใช้เท่านี้นะฮะ แต่เห็นว่ามันเลเวลเลทเพิ่มได้ยันสิบนะฮะ โอ้โห แรงเร็วแรงไปเลยฮะ ลองแอดคอเทสหน่อย เห็นไหมฮะ โซนล่างก็กระทบขึ้นมาอีกนะครับ เป็น ศูนย์จุดเก้า เท่าไหร่นะ เก้าหนึ่งสามสี่หนึ่ง เก้าหนึ่งสามสี่หนึ่ง นะฮะ ใช้ทุนแค่ ร้อยหนึ่ง ฮะ ลดมาอีก แต่ความเสี่ยงก็เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย คำนวณความเสี่ยงดีๆนะครับ ที่แอดเคยลองก็ลองแค่เปิด long short พร้อมกันนะครับ ก็คือ เดี๋ยวเคลียร์นี้ก่อนนะ เช่นแอดใช้ พอเรารี copy bot เนี่ยมันจะเป็นสองฮะ ก็สมมติห้านะแอดก็ปรับตรงนี้ ปรับเสร็จไม้ตามนี้ ทุนก็ใส่เสร็จ แอดก็เปิดเลยฮะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมก็กด create ได้เลย ลองปั๊บ ต่อมาแอดก็กลับมาที่ short copy bot เหมือนเดิมฮะ เนี่ยฮะ มันวางให้เสร็จสับเลยก็เหมือนเดิมครับ ทำเป็นคูณห้านะฮะ ถ้าไม่ติดอะไรเนี่ยก็ใส่ทุนเปิดพร้อมกันเลย มันจะเหมือนกับเราวางโซนทับกันเป็นทั้ง short และ long ถ้าราคาผันผวนออกข้างเนี่ย เราจะได้กำไรทั้งสองฝั่งครับ พอปิดพร้อมกันหักล้างกันได้ด้วย grid bot นะครับ แต่ถ้าอยู่ๆเปิดพร้อมกันแล้วมันเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งเลยเนี่ย ยับฮะ แอดบอกเลย ต้องมีเวลาให้มันทำกำไรนะฮะ ไม่ใช่แบบวิ่งเทรนอะไรเงี้ย ก็เสี่ยงนะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็ไม่แนะนำนะฮะ แนะนำว่าเลือกทางใดทางหนึ่งไปเลยจะดีกว่านะครับ ยิ่งใช้แบบ Future Grid เนี่ยต้องคำนวณได้นะฮะ ไม่ใช่เปิดซีซัวนะฮะ ไม่งั้นความพังพินาศจะมาเยือนนะครับ โอเคฮะ long short short นี้ก็กลับกันกับ long เลยนะฮะ ถ้าเรา Copy มานะฮะ ข้างบนจะมีข้อจำกัดครับ ถ้าเป็น long ในข้างล่างจะมีข้อจำกัด เช่นถ้าเปิด short มาใช้ leverage นะฮะ เอาแค่เอา ห้าเอ็กซ์ พอนะครับ ข้างบนเนี่ยมันให้มา หนึ่งจุดหนึ่ง ที่ เอ ไอ ตั้ง auto เราลองตั้งเป็นสักห้าสิ ไม่ได้เห็นไหมฮะ ก็จะได้ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งสองห้าสอง ส่วนข้างล่างเนี่ยไม่มีไม่จำกัดนะฮะ จะกลับด้านกัน ให้นึกอย่างนี้นะฮะ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งสองห้าหก หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งสองห้าหก ห้าห้าซะละ อ่ะ ห้าศูนย์ไปเลยแล้วกัน จะได้ไม่เตือน ทีนี้ข้างล่างเนี่ย ลองปิดหมดได้เท่าไหร่บ้าง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ได้ไหม ต่ำๆ ศูนย์จุดศูนย์สี่แปดสาม ก็คือต่ำเท่าที่จะต่ำได้นะ เห็นไหมฮะว่า ระยะ per grid ทางตั้งแต่ขั้นต่ำคือ ห้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ คือราคาคงไม่ลงไปตรงนั้นนะฮะ เพราะงั้นก็ต้องสมเหตุสมผลฮะเหมือนเดิมนะครับ ไม่ห่างเกินไปไม่ใกล้เกินไปก็ สมดุลฮะ ก็อันนี้ก็เป็นในส่วนของ Future Grid นะครับ มีตั้งแต่ เอ ไอ ตั้ง อยากจะได้รูปแบบ Copy เอ ไอ ก็มา Custom นะฮะ Copy เอ ไอ แล้วเราก็เพิ่ม Leverage เอาตามที่เราอยากได้นะครับ พอเพิ่มมาแล้วถ้าไม่ติดแดงก็เปิดได้เลยนะฮะ แต่ถ้า เนี่ยกดรีใหม่ เคลียร์ปุ๊บ ก๊อปปั๊บนะฮะ เปิดเอาหกเลย ถ้าติดแดงอย่างนี้ให้เราปรับให้ได้ขั้นต่ำเงื่อนไขเขานะ เพื่อที่จะเปิดได้ แปดห้า อะไรเงี้ย เนี่ยฮะ เจ็ดสิบห้า ไม้ทุนเท่านี้เราก็ create ได้เลยนะครับ ง่ายๆ เพราะฉะนั้นสำคัญนะฮะ ใช้ Future Grid Bot เนี่ย ดูเรื่องความเสี่ยงฮะ เพราะว่ามันสามารถล้างพอร์ตสูญเสียได้นะครับ ในส่วนตัวแอดก็ไม่ได้ใช้นะฮะสำหรับ Future Grid เนี่ย ก็ หมดแล้วครับสำหรับ Future Grid นะฮะ ต่อไป เหลือ Smart Rebalance แล้วนะครับ กับ ดี ซี เอ เดี๋ยวแอดจะมาแนะนำในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กด Subscribe ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของแอดนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ